เนชั่นระวังภัยวันนี้นะครับไปเกาะติดกับอุบัติเหตุนะครับรถไฟขบวนฉะเชิงเทรากรุงเทพนะครับประสบอุบัติเหตุชนหญิงสาววัย สี่สิบ ปีนะครับบริเวณกลางแยกยมราชกรุงเทพมหานครนะครับร่างนั้นขาดสองท่อนนะครับขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้บีบแตรเตือนหลายครั้งแล้วนะครับแต่หญิงสาวรายนี้ไม่ได้หลบนะครับทำให้การจราจรนั้นติดขัดหลายชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ ช่วงเช้าของวันนี้ครับภาพจากกล้องวงจรปิดของศูนย์ควบคุมการสั่งการจราจรบกศูนย์สองครับจับภาพหญิงสาววัย สี่สิบ ปีกำลังเดินข้ามรางรถไฟแล้วประสบอุบัติเหตุถูกรถไฟขบวนที่ สามแปดสี่ ฉะเชิงเทรากรุงเทพนะครับชนเสียชีวิตคาที่เลยนะครับที่บริเวณแยกยมราชถนนเพชรบุรีทราบชื่อต่อมาคือนางสาวสิริรักษ์เพ็งลาขออภัยนะครับนางสาวสิริรักษ์เพ็งเลาอาชีพขายของเก่าเจ้าหน้าที่จึงปิดการจราจรชั่วคราวบริเวณถนนพิษณุโลกถนนเพชรบุรีและทางด่วนยมราชทำให้สภาพการจราจรติดขัดนะครับแล้วก็มีรถสะสมเป็นทางยาวนะครับพนักงานสอบสวนสน.พญาไทบอกนะครับว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์ให้การว่าก่อนเกิดเหตุรถไฟกำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานียมราชห่างจากจุดที่พบศพประมาณ สองร้อย เมตรขณะที่ผู้ตายกำลังเดินข้ามรางรถไฟตัดหน้าขบวนรถไฟโดยผู้ควบคุมรถไฟส่งสัญญาณแตรหลายครั้งแต่ผู้ตายยังเดินต่อไปจนถูกรถไฟชนจนเสียชีวิตนะครับทั้งนี้คาดว่าผู้ตายมีอาการเหม่อลอยข้ามรางรถไฟโดยไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือน เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับพร้อมประสานญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ ไปกันที่โคราชนะครับชาวบ้านในอำเภอสีคิ้วร้องทุกข์มาที่เนชั่นระวังภัยนะครับบอกว่ารางรถไฟที่พาดผ่านเข้าไปบริเวณในตัวตลาดนะครับเกิดเสียงดังมากเลยนะครับเวลามีรถไฟนั้นวิ่งผ่านพวกเขาหวั่นนะครับว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นไปตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณปรีชาเพาะพูลครับ
ทีนี้ว่าข้างล่างเนี่ยมัน เมื่อก่อนมันมันมี ท่อท่อเขาให้ปล่อยน้ำไงเวลานั้นน้ำมันจะมันจะลาดผ่านเนี่ย มันก็ เวลานั้นน้ำน้ำมันจะซึมดินช่วงนั้นอ่ะไม้หมอนแล้วมันจะยุบลง
ก็มันสะเทือนไปทั้งแถบอะครับ สะเทือนไปทั้งข้างๆด้านอยู่ด้านข้างน่ะสะเทือนไปหมดเลย
เสียงสะท้อนของชาวบ้านในอำเภอสี่คิ้วจังหวัดนครราชสีมาที่พักอาศัยในตลาดซึ่งเป็นแนวกั้นทางข้ามรถไฟเมื่อเวลารถไฟวิ่งผ่านมาทำให้ชาวบ้านพบว่ารางรถไฟที่เป็นแนวกั้นนั้นส่งเสียงดังเพราะมีการยุบตัวของหมอนรองรถไฟ นี่คือแนวรางรถไฟครับในพื้นที่เขตอำเภอสี่คิ้วครับที่ชาวบ้านในเขตอำเภอสี่คิ้วนั้นแจ้งให้ทีมงานเราลงพื้นที่มาตรวจสอบครับหลังจากพบว่าบริเวณกั้นทางรถไฟแห่งนี้นะครับมีการยุบตัวของรางรถไฟครับทำให้ชาวบ้านนั้นวิตกครับว่ารางรถไฟนั้นจะหลุดส่งผลให้รถไฟนั้นวิ่งเข้าชนไปในบ้านคนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ครับ หลังจากที่ชาวบ้านร้องเรียนมายังทีมข่าวเนชั่นทีวีวันนี้ทีมงานลงสำรวจพื้นที่ทันทีครับและพบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นศูนย์กลางของชาวบ้านมีทั้งตลาดร้านค้าและชุมชนในละแวกนั้นพักอาศัยอยู่สิ่งที่ทีมงานพบเห็นคือการทรุดตัวของรางรถไฟเมื่อรถไฟหรือรถประจำทางวิ่งผ่านมาจะพบว่ารางรถไฟนั้นมีการยุบตัวลงและมีเสียงดังแม่ค้าที่ขายอะไหล่รถยนต์บอกกับทีมงานครับว่าทุกค่ำคืนจะมีเสียงดังและเกรงว่าจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นเพราะยังไม่มีการแก้ไข
ดังดังตลอดเนี่ยเห็นไหมดังตลอดทั้งวันทั้งคืนยิ่งกลางคืนเงียบๆด้วยอ่ะ ดังมากเลย
แล้วมีหน่วยงานไหน
ไม่มี
ไม่มีนี่หมายถึงว่ามีการประสานไปแล้ว
ไม่มีไม่มีคนมาดูแลไม่รู้จะให้ใครดูแล ตรงนี้มันก็เป็นเขตรถไฟแต่มันก็เป็นที่ของ คือส่วนรวมทุกคนใช้อ่ะเนาะ เราก็ไม่รู้จะให้ใครดูแล
หลังจากที่มีการร้องเรียนมายังทีมงานเราได้เดินทางเข้าไปพูดคุยกับหัวหน้าสถานีรถไฟสี่คิ้วและนายตรวจทางรถไฟสี่คิ้วจึงได้คำตอบให้กับชาวบ้านว่าในขณะนี้เจ้าหน้าที่ทางการรถไฟได้นำหมอนรองรถไฟแผ่นปูนสำเร็จเข้ามาเพื่อจะทำการซ่อมแซมเพราะได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้เช่นกันแต่ด้วยกระบวนการซ่อมแซมนั้นทางช่างที่รับเหมายังไม่สามารถเข้ามาซ่อมแซมจุดนี้ได้
ตอนนี้นะครับเราของเราก็มีแผนที่จะซ่อมบำรุงตามตามโครงการที่ปรับปรุงทางรถไฟ เพื่อความปลอดภัยของการเดินรถนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของผู้รับจ้าง
ปัญหารางรถไฟทรุดตัวเกิดจากมีรถขนาดใหญ่และรถไฟวิ่งผ่านไปมาทุกวันวันนี้ทางสถานีรถไฟสี่คิ้วรับเรื่องพร้อมที่จะดำเนินการให้กับชาวบ้านหลังจากที่มีผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการและคาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน สองถึงสาม วันอเนกพลพินโยถ่ายภาพปีชาพภูลเนชั่นทีวีรายงาน
ยังอยู่กันที่โคราชนะครับตำรวจสภ.เสริงสางนะครับได้สกัดจับรถยนต์ต้องสงสัยนะครับที่ภายหลังตรวจค้นแล้วพบซุกซ่อนไม้พยุงมูลค่ากว่า สามแสน บาทไว้ในรถครับ ไม้พยุงหลายท่อนนะครับซุกซ่อนอยู่ในรถยนต์โตโยต้ารุ่นอเวนซ่านะครับสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนชกเชพสมภาส หนึ่งเก้าสาม กรุงเทพมหานครครับบนเส้นทางผ่านหมู่บ้านโคกเตาเหล็กตำบลกุดโบดอำเภอเสริงสางโคราชนะครับหลังรับแจ้งจากสายลับและก็เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการทันทีเลยนะครับรถคันนี้ลักลอบขนไม้พยุงออกจากเขตอุทยานแห่งชาติทับลานตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยสองคนคือนายพานุพงศ์กุลพิมายเป็นคนขับนะครับและนายธนายุทธเพลงสะเกตชาวตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาในรถนะครับมีการดัดแปลงหรือนำเบาะนั่งด้านหลังออกทั้งหมดเป็นช่องว่างใช้บรรทุกไม้พยุงแปรรูปคละขนาดรวมทั้งหมดสิบแปดแผ่นมูลค่าประมาณ สามแสน บาทเบื้องต้นนะครับผู้ต้องหาทั้งสองคนอ้างว่าได้รับจ้างจากนายหน้าคนหนึ่งที่รู้จักกันผ่านทางเพื่อนในหมู่บ้านให้ขับรถที่บรรทุกไม้ที่มีอยู่แล้วนะครับออกมาจากป่าโป่งคอกแล้วนำรถยนต์ไปจอดทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเขตอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์จะได้เงินค่าจ้างคนละ สองพัน บาทเมื่อเสร็จงานแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเสียก่อนครับ ไปกันที่ยโสธรต่อเลยนะครับหลังจากมีการลักลอบตัดไม้พยุงตามป่าสาธารณะต่างๆนะครับรวมทั้งตามพื้นที่วัดและโรงเรียนเป็นจำนวนมากเพราะกลุ่มผู้ค้าไม้พยุงนะครับมีการเสนอให้ราคาที่สูงจนเป็นสิ่งล่อใจให้กับทุกคนที่ต้องการนำไม้พยุงส่งจำหน่ายตามออเดอร์ครับในขณะที่ไม้พยุงในพื้นที่ส่วนใหญ่ได้ถูกตัดออกขายจนหมดแล้วยังคงเหลือเฉพาะไม้พยุงที่ขึ้นอยู่ตาม ปู่ตานะครับในวัดหรือว่าในโรงเรียนเท่านั้นล่าสุดนะครับนายนิรันดร์ภาคะผู้ใหญ่บ้านบ้านกลางนาตำบลแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับร่วมกับชาวบ้านและก็คณะครูโรงเรียนบ้านกลางนาได้พากันลงขันนะครับออกเงินตามกำลังศรัทธาได้เงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อจะซื้อเหล็กไปทำกรงเหล็กนะครับล้อมรอบต้นพยุงที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีจำนวนหนึ่งต้นมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทนะครับที่ขึ้นอยู่ภายในโรงเรียนบ้านกลางนาเอาไว้เพื่อป้องกันถูกกลุ่มผู้ค้าไม้พยุงไปลักลอบตัดนะครับพร้อมกับได้จัดเวรยามคอยเฝ้าต้นพยุงเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับเพื่อจะได้อนุรักษ์ต้นพยุงที่เหลืออยู่ต้นนี้เพียงต้นเดียวนะครับเอาไว้ให้ลูกหลานนั้นได้ดูต่อไปครับ ไปกันที่จังหวัดปทุมนะครับในสถานการณ์น้ำท่วมณตอนนี้นะครับชาวบ้านที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหวั่นนะครับว่าพวกเขานั้นจะได้รับผลกระทบนะครับภายหลังที่เขาพบนะครับว่ามีขโมยนะครับไปขโมยสายไฟเครื่องปั๊มน้ำของชลประทานและถ้าเกิดวิกฤตน้ำท่วมขึ้นมาจะไม่มีเครื่องสูบน้ำช่วยชาวบ้านครับ ผอ.โครงการชลประทานปทุมธานีนะครับนายชูชาติสุภวัฒนางกูลนะครับได้ตรวจสอบประตูระบายน้ำคลองบางโพตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองปทุมธานีหลังจากที่ซ่อมแซมแล้วเสร็จจากการถูกคนร้ายเข้ามาลักตัดสายไฟจนชำรุดเสียหายทั้งประตูน้ำคลองบางโพใต้ประตูน้ำคลองวิประตูน้ำคลองขนอนพื้นที่อำเภอสามโคกจำนวนสามแห่งด้วยกันได้ทำการเปลี่ยนสายไฟแรงสูงใหม่ทุกประตูแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับที่เสียไปก็ราวๆ สองแสน บาทนะครับแล้วก็มีการทดลองเปิดเครื่องระบายน้ำด้วยเพื่อยืนยันว่าประตูระบายน้ำที่เคยชำรุดนั้นปัจจุบันสามารถใช้งานได้ปกติหากเกิดวิกฤตน้ำท่วมประตูระบายน้ำตามคลองต่างๆนะครับก็จะสามารถระบายน้ำอย่างต่อเนื่องได้ผอ.โครงการชลประทานปทุมธานีบอกต่อว่าทางชลประทานไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเร่งซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆประตูระบายน้ำที่ชำรุดจากนั้นก็ให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต้องช่วยกันดูแลรักษาช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยเพื่อไม่ให้คนร้ายเข้ามาลักลอบตัดสายไฟนะครับจนประตูระบายน้ำใช้งานไม่ได้อีกหากประตูระบายน้ำชำรุดนะครับชาวบ้านก็จะเดือดร้อนจากการระบายน้ำไม่ได้นะครับรวมถึงการป้องกันน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ด้วยครับ มาปิดท้ายกันที่คลิปเตือนภัยคลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเมาหรือว่าเล่นกันไปชมคลิปกันก่อนครับ คลิปนี้นะครับ
ไปไหนพี่
แชร์กันในยูไลท์นะครับ
เหรอ โอเค กลับไปดีนะ
เขาบอกว่าเพื่อนเมานะครับแล้วก็นำเพื่อนกลับบ้าน ไม่ว่าจะเมาหรือว่าจะเล่นกันก็ไม่ควรทำแบบนี้นะครับอันตรายมากๆครับ
ไปไหนพี่ เหรอ โอเค กลับไปดีนะ
ครับทั้งหมดนี้คือเนชั่นระวังภัยนะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาคุณโมนายและคุณอุมาพรครับ